สวัสดีจ้ากลับมาเจอกันกับแม่น้องเดีย Channel อีกเหมือนเดิมเนาะจ้าแต่คลิปนี้แม่น้องเดียจะพาทำเมนู ต้มแซ่บต้มเนื้อเปื่อยเนาะจ้าสูตรนี้สามารถเอาไปต้มขายได้เลยจ้า แม่น้องเดียก็ได้ล้างเครื่องในกับเนื้อเศษเนื้อวัวเนาะจ้าซื้อมา1 กิโลล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยจ้าล้างหลายๆรอบเลยเด้อจ้าเด้อ แล้วแม่น้องเดียก็ต้มน้ำร้อนไว้จะมาลวกล้างอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนร้อนก่อนเนาะมาเบิ่งส่วน เครื่องสมุนไพร ก็มีตะไคร้4หัว ใบมะกรูด ข่า เกลือ รสดี ชูรส แล้วก็น้ำเปล่าเนาะจ้ะเนาะแค่นี้จ้ะเครื่องปรุง เดี๋ยวแม่เดียจะมาลวกล้างด้วยน้ำร้อนอีกรอบนึงเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความสะอาดของเครื่องในเนาะ หรือว่าถ้าต้มก่อนแล้วเทน้ำทิ้งก็ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ แม่เดียใช้วิธีแบบต้มน้ำแล้วมาเทลวกเอาเนาะ แล้วเราก็ไปเทน้ำออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเนาะ แล้วก็มาเตรียมเครื่อง มีรากผักชีใส่หลายๆยิ่งหอมนะจ๊ะเด้อ แล้วมีตะไคร้ ทุบๆๆให้มันแตกจักหน่อยเนาะ แล้วเราก็หั่นซอยเป็นชิ้น ใส่หลายๆยิ่งหอมเนาะจ้ะเนาะตะไคร้เนาะ ยิ่งใส่หลายยิ่งหอม ซอยหัวข่าใส่ บ่ต้องใส่หลายเนาะหัวข่า ฉีกใบมะกรูด ฉีกแบบนี้เนาะมันจะได้ กลิ่นจะได้หอมออกเนาะ กลิ่นหอมจะได้ออก ต่อมาก็นำ เนื้อเศษกับเครื่องในมาซอยเป็นชิ้นน้อยๆเนาะจ้ะบ่ต้องเฮ็ดชิ้นใหญ่ เพื่อมันจะได้เวลาเราต้มมันจะได้เปื่อยไวเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเดียจะขอซอยให้เสร็จก่อนเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างที่ซอยอยู่แม่น้องเดียก็ได้ตั้งน้ำใส่หม้อไว้ รอให้เดือดแล้วเนาะแม่น้องเดียก็ซอยแล้วพอดี แม่น้องเดียก็จะได้นำเนื้อเศษกับเครื่องในลงไปต้มเลยจ้ะ น้ำก็เดือดพอดีเนาะ คนเบิ่งปริมาณน้ำกับ เครื่องในของเฮาเนื้อเศษของเฮาเนาะว่ามันพอดีกันบ่ ถ้าน้ำน้อยเฮาก็เติมน้ำอีกเนาะ กะว่าเฮาต้มตุ๋นนานเท่าใดมันจะพอดีเนาะ สมุนไพรใบมะกรูดตะข่าตะไคร้ลง ตามด้วยเกลือแม่น้องเดียใส่เกลือประมาณ1ช้อนครึ่งเนาะ รสดีอีกประมาณ1ช้อนครึ่งคือกันเนาะ ชูรส1ช้อนชาหรือใส่ตามชอบเนาะใส่หลายนัวหลายเนาะจ้ะเนาะ แม่น้องเดียจะใส่ช้อนสแตนเลส2คันเนาะจ้ะเนาะเพื่อ ช้อนสแตนเลสมันจะดึงความร้อนมาเนื้อเรามันจะได้เปื่อยไวบ่ต้องได้ใช้เวลาโดนเนาะ น้ำก็เดือดจัดเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่น้องเดียจะมาตักฟองออก ตักฟองที่มันลอยขึ้นมาทิ้งให้หมดเลยเด้อจ้ะเด้อ น้ำต้มเครื่องในน้ำต้มเนื้อเรามันจะได้ใส งามน่ากินเนาะจ้ะ แล้วก็ผ่อนแก๊สลง ผ่อนไฟหรี่ไฟลงเนาะจ้ะ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้เลยจ้ะเป็นชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ เนื้อต้มแม่น้องเดียก็ได้น้ำแห้งแล้วก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะจ้ะแม่น้องเดียใช้เวลา ต้ม1ชั่วโมงครึ่งเลยเด้อจ้ะเนาะ เปิดไฟหรี่ไฟลงอ่อนๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ใส่ถ่านต้มจะดีมากเลยจ้ะ ก็เริ่มเปื่อยน่ากิน เนื้อเอ็นนุ่มๆจ้ะ แค่นี้จ้ะเวลาเรากินเราก็ตักใส่ถ้วยใส่ซอยต้นหอมผักชีใส่ พริกป่นใส่ มักเปรี้ยวก็บีบบักนาวใส่มักขมก็ใส่ดีขมเนาะจ้ะเนาะ แม่น้องเดียก็ขอขอบคุณทุกการรับชมจนจบคลิปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ